สวัสดีครับชมครับวันนี้ครับอยู่กันในรายการ Liker Gamer ที วี นั่นเองวันนี้อยู่กันในโหมดของเอ่อ <coughs> เป็นภาพถ่ายวิดีโอทางด้านนี้นะฮะก็แปลว่าวันนี้มีคอนเทนต์ใหม่มาเสนอนั่นเองนะผมกับรายการ คิว แอนด์ เอ นะครับกับ Liker Gamer ที วี ก็สำหรับชมท่านใดนะครับที่อยากจะถามนะเกี่ยวกับผมนะก็อย่าลืมนี่เลยครับผมทาง Facebook ด้านบนนี้เลยนะฮะนี่ขึ้นให้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป ถามคำถามมาได้ในแฮชแท็กที่มีชื่อว่าถาม LGG นะครับพิมพ์แฮชแท็กแล้วก็ถาม LGG นะจ๊ะจะมีคนมาเล่นไหมก็ไม่รู้นะฮะอืมโอเคแล้วก็จะบอกว่า channel ของเรานะครับมีสปอนเซอร์แล้วรู้หรือยังสปอนเซอร์ของเรานะคือ ดับเบิลยู เอ็น แซด Shop นะครับเป็นร้านขายนี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูปึ้งอ่ะขึ้นแล้วนะฮะเป็นร้านขายเอ่อทุกอย่างนะเสื้อผ้าก็ตามนะเสื้อผ้าของคุณผู้หญิงนะครับนะจ๊ะเสื้อผ้าของคุณผู้หญิงแล้วก็กากาแฟนะขัดผิวก็ติดต่อได้ที่ ไอ จี ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวขึ้นให้แปะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมติดตามช่องผมแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กคำถามถาม LGG นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมในคลิปการตอบคำถามนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบาย <laughs>